สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains ครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาดูรถสินค้าวิ่งผ่านสถานีชลบุรียามค่ำคืน ชมย่านสินค้า Laem Chabang จากมุมสูงครับ วันที่ 19-21 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ครับ Freight train passes Chonburi station at night and Laem Chabang port from top view from 19 to 21 March 2025 ก่อนอื่นเลยครับก็อันนี้เป็นสภาพบรรยากาศนะครับของสถานีชลบุรียามค่ำคืนครับ โดยตอนนี้นะครับก็กำลังจะมีขบวนรถสินค้าเข้าสู่สถานีชลบุรีครับ เวลา 21:07 น.ครับ รถสินค้าขบวนที่ 851 นะครับ เดินทางจากหัวตะเข้ครับ ปลายทางสถานี Laem Chabang ครับกำลังจะผ่านครับ Freight train number 851 from หัวตะเข้ to Laem Chabang ครับก็สำหรับต้นทางจริงๆครับของเขาเนี่ยก็คือจะมาจาก ICD ลาดกระบังนั่นเองนะครับ แต่ก็คือสถานีเริ่มต้นคือหัวตะเข้นะครับ รถจักรนะเป็น CSR นะครับหมายเลข 5107 นะครับไม่ได้ตาดีครับเพิ่งมาดูทีหลังนะครับ <laughs> เผื่อท่านใดสงสัยเอ๊ะเห็นเลขรถจักรแล้วได้ยังไงนะครับกำลังเคลื่อนตัวผ่านไปแล้วนะครับ นี่สำหรับรถจักร CSR เองนะครับ ก็มีน้ำหนักกดเพลา 20 ตันนะครับ แตกต่างจากรถจักรรุ่นอื่นๆของการรถไฟประเทศไทยครับ แล้วก็เป็นรถจักรที่ไว้ใช้สำหรับทำรถสินค้าโดยเฉพาะนะครับ โดยจะประจำการเป็นหลักอยู่ในเส้นทางสายตะวันออกนะครับ แล้วก็ทำขบวนรถสินค้าที่จะวิ่งไปยังภาคอีสานนะครับและภาคเหนือในบางโอกาสด้วยนะครับนี่นะครับก็วันนี้มีโอกาสดีได้ผ่านมาเจอพอดีนะครับ
5107
เนื่องจากหัวรถจักรรุ่นนี้นะครับ ก็ตอนนี้พร้อมออกปฏิบัติภารกิจไม่เยอะมากนะครับ เราได้เจอถือว่าโชคดีพอดีนะครับ ต่อมาครับก็เราอันนี้นะครับเป็นสถานีข้างเคียงนะครับนี่ครับจะเห็นได้ว่าถัดไปก็คือสถานีบางพระนะครับ ส่วนก่อนหน้านั้นก็คือสถานีพานทองครับ ส่วนอันนี้เป็นตารางขบวนรถนะครับที่จอดรับส่งการโดยสารนะครับ โดยวันธรรมดาเนี่ยวันทุกวันสิครับทุกวันมี2ขบวน 283 284 นะครับ ส่วนขบวน 997 998 เนี่ยมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะครับ ต่อมาครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับก็มีขบวนรถสินค้าผ่านนะครับ เป็นรถสินค้าขบวนที่ 557 ครับ Laem Chabang ท่าพระนะครับ Freight train number 557 from Laem Chabang to ท่าพระครับก็สำหรับขบวนนี้คือผมแบบคือตอนแรกจะกลับแล้วนะครับ แล้วก็จู่ๆเห็นรถไฟครับก็เลยวิ่งมาถ่ายครับเกือบไม่ทันนะครับ ก็ยกโทรศัพท์มาถ่ายครับ QSY หมายเลข 5209 ทำขบวนนะครับ นี่ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ สำหรับเส้นทางสายตะวันออกเองนะครับ
5209
ก็จะหลักๆก็คือจะมีขบวนรถสินค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่ชื่นชอบรถสินค้าเนี่ยโอ้โหเหมาะเลยครับ ส่วนอันนี้นะครับวันถัดมาวันที่ 20 มีนาคมครับ ก็ผมพามาชมนี่เลยครับ เป็นย่าน ตู้สินค้าคอนเทนเนอร์นะครับของ ที่ไว้สำหรับขึ้นลง จากรถไฟนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับย่าน ตู้สินค้าคอนเทนเนอร์ที่มีรางรถไฟเนี่ยครับที่ Laem Chabang นะครับก็คือท่าเรือ Laem Chabang ซึ่งเป็นต้นทางหรือปลายทางนะครับของขบวนรถไฟแต่ละขบวนนะครับ แล้วผมได้มีโอกาสได้มาชมจากมุมสูงนะครับ และสุดท้ายครับเก็บตกนะครับด้วย ขบวนรถสินค้าวันที่ 21 มีนาคมนะครับ เวลา 12:29 น.ครับ เป็นขบวนรถสินค้า ไม่ทราบหมายเลขขบวนนะครับ ก็ท่านใดทราบก็มาให้ข้อมูลก็ได้นะครับ นี่ครับก็จะเห็นได้ว่า วิ่งผ่านสถานีชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับ โดยทำขบวนด้วยรถจักรนะครับ CSR นะครับ หมายเลข 5108 นะครับ แล้วก็ มุ่งหน้าไปครับสู่ปลายทางครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามาฝากสั้นๆนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ไว้มีโอกาสจะถ่ายรถไฟมารับชมกันอีกครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ